นานมาแล้วมีเรื่องเล่าขานถึงลูกเสือและลูกวัว ที่ถูกชุบตัวให้กลายเป็นมนุษย์โดยฤาษีรูปหนึ่ง และให้ชื่อว่า หนวิชัย คาวี ฤาษีสอนวิชาทั้งหมดของตนให้ พร้อมถอดหัวใจของทั้งสองลงในพระขรรค์ สองพี่น้องเดินทางผ่านเหตุการณ์มากมาย จนเกือบเอาชีวิตไม่รอด หนวิชัยและคาวีร่วมมือกันสังหารท้าวยศภูมิผู้มัวเมาในกาม และให้คาวีขึ้นเป็นผู้ครองแคว้นพัฒนพิสัยแทน
อย่าไปเลย คาวี
เจ้าไม่ต้องเป็นห่วงหรอก เดี๋ยวข้าจะรีบกลับมา
บุกเข้าไป
ยิงได้ คนแค่คนเดียวจะเอาอะไรมาสู้กับข้าได้
คาวี
ฮะ ท่านผู้มีวิชาแก่กล้า เรามาร่วมมือจัดการเจ้าปีศาจตนนี้กันเถอะ
ปีศาจเหรอ คนอย่างเจ้าไม่มีสิทธิ์แตะต้องน้องข้าด้วยซ้ำ ได้โปรดหยุดสักทีเถอะคาวี คาวี ได้สติสักทีเถอะคาวี
อาวี
เจ้าตา
คนตายไปมากมาย เจ้าทั้งสองต้องรับผิดชอบกับเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นนี้ ข้าจะลงโทษพวกเจ้าทั้งคู่ กลับบ้านเรากันเถอะเด็กๆ